หนังสือเสียง ปุจฉา วิสัชนา วิปัสสนาภาวนา โดยพระกัมมัฏฐานาจริยะ อู ปัณฑิตาภิวังสะ ปุจฉา อะไรคือเครื่องบ่งชี้ว่าวิปัสสนาญาณได้เกิดขึ้นแล้ว วิสัชนา ขณะที่กำลังกำหนดรู้อารมณ์ที่เป็นหลักในการเจริญภาวนาหรืออารมณ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้น ผู้ปฏิบัติสามารถระลึกรู้สภาวะลักษณะหรือสามัญลักษณะของอารมณ์นั้นได้หรือไม่ ผู้ปฏิบัติเกิดความระลึกรู้ว่าสภาวะธรรมต่างๆล้วนไม่คงทนถาวร เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปหรือไม่ หากผู้ปฏิบัติสังเกตเห็นลักษณะทั้งสอง คือสภาวะลักษณะและสามัญลักษณะ แล้วก็เรียกได้ว่าวิปัสสนาญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ไตรลักษณ์สามลักษณะ ในการระลึกรู้สามัญลักษณะ เช่น อนิจจัง ผู้ปฏิบัติจะเกิดความเข้าใจหรือประจักษ์แจ้งลักษณะสามประการคือ ประการแรก ผู้ปฏิบัติจะต้องระลึกรู้ความไม่เที่ยง อนิจจัง ประการที่สอง ผู้ปฏิบัติจะต้องระลึกรู้ลักษณะเฉพาะของความไม่เที่ยง อนิจจลักษณะ ประการที่สาม ผู้ปฏิบัติจะต้องระลึกรู้ความประจักษ์แจ้งในลักษณะเฉพาะแห่งความไม่เที่ยงนั้น อนิจจานุปัสสนา ขณะที่ผู้ปฏิบัติกำหนดรู้กายและจิตอยู่นั้น ผู้ปฏิบัติจะสังเกตเห็นลักษณะเฉพาะที่เป็นแก่นแท้ หรือสภาวะที่แท้จริงของรูปนาม เช่น ความเคร่งตึง เคลื่อนไหว ร้อน เย็น เหนียว เกาะกุม อ่อน เบา แข็งกระด้าง รวมทั้งการเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัสทางกาย และความรู้สึกในใจ ต่างๆเหล่านี้ เรียกว่านามรูปสภาวะ หรือสภาวะตามธรรมชาติของร่างกายและจิตใจ ซึ่งล้วนแต่ไม่คงทนถาวร สภาวะลักษณะเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้น หรือปรากฏขึ้นจากเหตุปัจจัยหรือเงื่อนไขต่างๆ ซึ่งไม่เคยอยู่คงที่ เลื่อนไหลเกิดดับสลับกันไปอยู่ตลอดเวลา สภาพแห่งการเกิดขึ้นและดับไปของสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นทั้งหลายนี้ ในคัมภีร์เรียกว่าสภาวะธรรมหรือสภาวะลักษณะ อาการลักษณะ อนิจจลักษณะ หรือสามัญลักษณะ เนื่องจากเป็นลักษณะที่เป็นสามัญหรือเสมอกันของสิ่งทั้งปวง เมื่อผู้ปฏิบัติกำหนดรู้สภาวะลักษณะดังนี้ ผู้ปฏิบัติย่อมสังเกตเห็นการเคลื่อนที่ ทดแทนกันของสิ่งที่ปรากฏอยู่ ซึ่งดับไป และสิ่งที่ปรากฏใหม่ เกิดขึ้นแทน เป็นขณะขณะ เลื่อนไป ไม่ขาดสาย การประจักษ์แจ้งอนิจจลักษณะดังนี้ ก็คืออนิจจานุปัสสนา ซึ่งนับเป็นวิปัสสนาปัญญา คำว่าวิ หมายถึง หลากหลายลักษณะการ ซึ่งลักษณะที่กล่าวถึงในที่นี้ คือความไม่เที่ยง ปัสสนา คือการเห็น เมื่อบุคคลได้เห็นความไม่เที่ยง คือการเกิดขึ้นและดับไปของรูปนามแล้ว จึงกล่าวว่าวิปัสสนาปัญญาได้เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้นั้นแล้ว ความหมายที่แท้ของวิปัสสนา ในยามที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ล่วงโรยสูญสลายไป เช่น เห็นต้นไม้ล้มลง หรือภาชนะแตกหัก เรามักจะคิดว่าอนิจจา อะไรอะไรก็ไม่เที่ยง แต่ความคิดเช่นนี้ยังไม่ใช่ลักษณะที่แท้จริงของอนิจจัง เพราะยังไม่เห็นการรู้อนิจจัง โดยความนึกคิด หรืออนิจจสัญญา มิใช่อนิจจลักษณะ ที่แท้ต่อเมื่อบุคคลประจักษ์แจ้งการเกิดขึ้นและดับไปของสภาวะรูปนามต่างๆ ที่กำลังกำหนดรู้อยู่ จึงกล่าวได้ว่าบุคคลผู้นั้นรู้ชัดอนิจจลักษณะแล้ว เมื่อเราเห็นอนิจจลักษณะ เราย่อมใคร่ครวญและประจักษ์ชัด อยู่เองว่าสิ่งทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง ซึ่งนับเป็นอนิจจานุปัสสนา เมื่อเห็นแจ้งดังนี้ เราอาจระลึกรู้ด้วยว่าสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นย่อมไม่น่าพึงพอใจ แล้วเราจะระลึกรู้ต่อไปว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีตัวตนที่จะบังคับได้ ดังนี้เมื่อเรารู้ชัดอนิจจลักษณะ ก็กล่าวได้ว่าเราจะระลึกรู้ทุกขลักษณะและอนัตตลักษณะไปด้วย ความหมายที่สมบูรณ์ของวิปัสสนา นั่นก็คือการเห็นโดยลักษณะการต่างๆ อันได้แก่การเห็นโดยความเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตานั่นเอง การระลึกรู้เพียงสภาวะลักษณะ เช่นความเคร่งตึง เคลื่อนไหว ต่างๆนั้นยังไม่เพียงพอ หรือแม้แต่การรู้เหตุปัจจัยของนามรูปต่างๆ ก็ยังไม่เรียกว่าเกิดวิปัสสนาปัญญาขึ้น ต่อเมื่อบุคคลเจริญปัญญาจนประจักษ์แจ้งการเกิดขึ้นและดับไปของอารมณ์ที่กำหนดรู้อยู่ หรือเห็นความทุกข์ไม่น่าพึงพอใจ ทนอยู่ไม่ได้ หรือความปราศจากตัวตนที่จะบังคับบัญชาได้ของรูปนามต่างๆแล้ว จึงจะเรียกได้ว่าวิปัสสนาญาณได้บังเกิดขึ้นแล้ว